สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเอาโปรเจกต์นะครับหรือ Source Code ของเราเนี่ยนะครับนำขึ้น GitHub นะครับ ก็อย่างแรกก่อน ผมอาจจะไม่ได้สอน GitHub แบบเขาเรียกละเอียดยิบนะครับ ให้มองประมาณว่านักเรียนนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะได้โจทย์มาว่า ต้องส่งงานให้อาจารย์นะครับ และอาจารย์บอกว่าให้ส่งงานขึ้น GitHub เราอาจจะศึกษาเรื่อง GitHub มาบ้างแล้วว่า Git คืออะไรนะครับ Git ก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการmanage เรื่องเวอร์ชันนะครับของไฟล์ โดยเฉพาะพวก Source Code นะครับ ส่วน GitHub ก็คือเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเอา Source Code หรืองานเราเนี่ยไปฝากนะไว้บนนั้นได้โดยการผ่าน โปรโตคอลที่เป็น Git นะครับ แล้วก็รองรับพวก Git Command ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลุยกันนะครับ ผมจะขอทำการเช็คก่อนว่าบนเครื่องเราเนี่ยมีซอฟต์แวร์ Git หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเป็นเครื่อง Mac เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดบน Windows เนี่ยเราจะต้องลงเพิ่ม วิธีการเนี่ยนะครับก็ ไปที่ตรง Windows เนี่ยแล้วก็ทำการพิมพ์คำว่า cmd นะครับกดไอคอน Windows พิมพ์คำว่า cmd แล้วก็ enter ครับ พิมพ์คำว่า git นะครับ แล้วก็ขีดขีด version ก็เช็คก่อนว่ามี Git หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งครับ คราวนี้วิธีการดาวน์โหลดติดตั้ง <laughs> ทำไงนะครับ ก็ ดาวน์โหลดครับ Git นะครับ แบบเนี้ยนะครับ ก็ลิงก์นี้เลยนะครับ พอติดตั้งอะไรเสร็จปุ๊บนะครับสำหรับคนที่อาจจะเปิดคาที่ VS Code เนี่ยอาจจะต้องมีการปิดเปิด VS Code ก่อน คราวนี้ผมได้ทำการเขาเรียกว่าสร้างโฟลเดอร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า demo 1นะครับ แล้วก็มีไฟล์ชื่อว่า app.js ขึ้นมาแล้วบน Visual Studio Code เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตว่าถ้าเกิดจะเอาไฟล์เนี่ยหรือโฟลเดอร์เนี่ยนะครับหรือไฟล์ทุกอย่างในโฟลเดอร์เนี่ย นำขึ้นไปที่ GitHub เนี่ยทำยังไงนะครับ เอาล่ะ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยแทนที่มันจะเป็น CMD นะครับ สมมติว่าเป็นของ PowerShell อย่างนี้แล้วกัน โอเคนะ คุณแนะนำว่าให้กด PowerShell แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า CMD ก่อน ถ้าไม่มีคำว่า CMD ให้เลือกคำว่า select default profile นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ขึ้นมาให้เลือกคำว่า command prompt นะครับหลังนั้นเนี่ยตรงบริเวณนี้มันอาจจะยังไม่เปลี่ยนเป็น CMD ให้กดปิดก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ terminal ครับ แล้วก็ new เข้ามาใหม่ ตอนนี้จะเป็น CMD แล้ว เอาละพิมพ์คำว่า git นะครับ แล้วก็คลิกเวอร์ชันอีกทีหนึ่งบนนี้นะครับ คราวนี้วิธีการนะครับ เราจะต้องทำการสร้าง Account ขึ้นมาบน GitHub ก่อน ซึ่งนอกจาก GitHub เนี่ยก็ยังมีหลายเว็บไซต์ครับที่เราสามารถเอางานของเราเนี่ยไปฝากนะครับ หรือทิ้งไว้ใน Git นะครับ ได้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GitHub GitLab นะครับ ในเคสนี้ผมจะเข้าไปใน github.com อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ทำการ sign up นะครับ หรือพูดง่ายๆคือทำการสมัคร แล้วก็ทำการล็อกอินด้วย account ของเรานะครับ คราวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมอาจจะมีการสร้างเจ้าตัว repository เนี่ยนะครับใน Git เนี่ยมันหมายถึงเหมือนโฟลเดอร์ใหญ่โฟลเดอร์หนึ่งแล้วกัน ซึ่งเราสามารถมีโฟลเดอร์ใหญ่อย่างเงี้ยกี่โฟลเดอร์ก็ได้ ให้มองว่าอาจจะเหมือนกับ1โฟลเดอร์โปรเจกต์แล้วกัน ซึ่งในนั้นน่ะอาจจะมีไฟล์ได้หลายไฟล์นะครับ มีโฟลเดอร์ย่อย ข้อดีมันคือเราสามารถทำการเขาเรียกว่าเซฟแล้วก็ทำการเหมือนแท็กนะครับ เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันแล้วก็มีวิธีการในการที่เราจะเอาเวอร์ชันที่เราเซฟไว้เนี่ยนะครับหรือแท็กไว้เนี่ยเอากลับมาได้ คราวนี้วิธีการที่จะเอางานขึ้นไปนี้ก่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องทำการ new เพื่อสร้าง repository มาก่อน ถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้ทำการ new นะครับ ปึ้ง จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก template ไอ้ตรงเนี้ยไว้ทีหลังเลยนะครับ เราจะเอาแบบประมาณว่านำขึ้นไปก่อน เราก็ต้องมาช่องนี้ครับที่ชื่อว่า repository name ก็ใส่ชื่อเข้าไป ผมจะลองใส่ชื่อที่ชื่อว่า cm นะครับ แล้วก็ git แล้วก็ submit demo แล้วกัน โอเคนะครับ มันก็จะถามต่อนะครับ เรื่อง description พวกนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ มันจะมี public กับ private แนะนำว่าเป็น public ไปก่อนนะครับ public ก็คือเราสามารถที่จะทำการแชร์ไอตัวลิงก์ของ Git เนี่ยให้กับใครก็ได้ในโลกเนี่ย พอเขาได้ลิงก์ไปเนี่ยเขาก็สามารถทำการดาวน์โหลดหรือดู source code เราได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะขออนุญาตเป็นแบบ public ไปก่อนนะครับ ถัดมามันถามว่าต้องการให้มันสร้างเขาเรียกว่าไฟล์อะไรพื้นฐานไหม ตรงนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างนะครับ เราสามารถสร้างเองทีหลังได้นะครับ เพราะว่าถ้าสร้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีตัว hint ให้เรานะครับ ก็ตอนนี้เราเลือกคำว่า create repository ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะทำการเด้งเข้าหน้าหน้าหนึ่งเพราะคำสั่งตรงบริเวณเนี่ย คราวนี้บางคนอาจจะงงๆนิดนึงกับคำสั่ง เอางี้นะครับ อย่างแรกก่อน การที่เราจะเอา source code เราเนี่ยไปอยู่บน Git เนี่ยมันทำได้หลากหลายแบบ เช่นทำการโคลนในโฟลเดอร์นี้มาก่อน แล้วก็ค่อยทำการ add ไฟล์เราเข้าไปนะครับ หรือทำการเขาเรียกว่า set up โฟลเดอร์ที่เรามี source code อยู่เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ set up ให้มันเขาเรียกยิงไปยังเขาเรียกว่า repository ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา ที่ชื่อว่า cm git submit demo นะครับ ในกรณีเนี่ยผมว่าวิธีการที่ง่ายที่สุดคือวิธีการด้านบนคือทำการเขาเรียกว่า initial folder นะครับ หรือพูดง่ายๆคือทำการกำหนดว่าให้โฟลเดอร์เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่จะ sync นะครับ หรือไฟล์ทุกอย่างที่อยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยนะครับจะถูก submit หรือถูกอัปโหลดขึ้นไปที่ Git นะครับ วิธีการก็คือคุณก็ก๊อปตามรูปนี้เลย โดย echo เนี่ยยังไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเขาบอกว่าเป็นการสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า readme.md แต่ประเด็นคือเราไม่ต้องการสร้างไฟล์ readme.md นะครับอันนี้เราจะทำการเพียงแค่ อัปโหลดไฟล์ที่มีอยู่ในโปรเจกต์ของเรา ซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่ไฟล์เดียวชื่อ app.js ขึ้นไป เอาล่ะทำไงครับ เราก็ก๊อปคำว่า git init นะครับสคริปต์ด้านบนนะครับ แล้วนั้นเราก็มาที่ตรงนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็ paste ได้เลยนะครับ ผมก็ทำการ paste เข้าไปนะครับ เหมือนจะมีปัญหาเรื่องการคลิกขวาบนเครื่องนี้โอเค คลิกขวาได้ไหมต้องขออนุญาตพิมพ์แล้วกัน เหมือนมันมีปัญหาเรื่องการคลิกขวานะครับ ผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่าผมพิมพ์ถูกไหม git init น่าถูกเอาละ enter ครับอันนั้นมันก็จะมีคำว่า initial นะครับ existing git ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีพิมพ์ไปแล้วล่ะ มันก็เลยมีคำว่า reinitialize นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับหลังนั้นนะครับ มันจะให้เรา git add ก็คือไฟล์ที่ด้านบนบอก echo ถูกต้องมาแต่ประเด็นเนี่ยในกรณีเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าเฮ้ยให้ทำการ git add ทั้งหมดเลย แล้วก็ git add แล้วก็ dot ครับ dot หมายความว่า current folder ก็ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ demo นะครับ ก็หมายความว่าทุกไฟล์ทุก sub folder ที่มีอยู่นี่จะถูกกำหนดว่าทำการอัปโหลดขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ พอเรา enter ปุ๊บเนี่ย มันจะยังไม่ทำการอัปโหลดนะครับ มันแค่เป็นการเหมือนกับระบุเฉยๆว่าไฟล์เหล่านี้จะถูกอัปโหลดนะครับหลังนั้นคุณต้องตามด้วยคำว่า git commit นะครับ ขีด m แล้วก็เว้นวรรคด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยอารมณ์เหมือนกับคอมเมนต์ซึ่งมันบังคับว่าต้องมีเสมอนะครับ ห้ามเป็นข้อความว่าง ซึ่งในกรณีเนี่ยก็จะตรงกับตรงนี้ เราจะก๊อปจากตรงนี้ก็ได้นะครับนะก๊อปจากตรงนี้ก็ได้ ผมก๊อปให้คุณดูแล้วกันนะทำตาม step มาเลยนะครับนะได้เหมือนกันนะครับนะ enter ครับ คุณก็จะเห็นคำว่าโอเค เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งไฟล์นะก็คือพูดง่ายๆมันเจอว่ามีไฟล์อยู่ในเนี่ยหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราทำการทำอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันจะบอก nothing to commit ก็คือมันตรวจสอบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ มันก็เลยนั่น แต่ก่อนหน้าเนี่ยเรายังไม่เคย commit มาก่อน มันเจอไฟล์หนึ่งไฟล์ มันก็เลยขึ้นมาหนึ่งไฟล์ ต่อนะครับ ก็ถัดมาเราเจอคำว่า git branch ก๊อปตามสเต็ปเลยครับ อันนี้ก็พูดง่ายๆคือมันจะกำหนดว่าไอ้ branch เนี่ยให้เป็น branch ที่ชื่อว่า main นะครับ เราเพิ่งมีเขาเรียกว่า git เพิ่งมีกฎข้อหนึ่งคือเปลี่ยนจากคำว่า master นะครับ เป็นคำว่า main เกี่ยวกับเรื่องของ black matter นะครับ black lives matter ที่ประมาณว่าเรื่องเกี่ยวกับเชื้อชาติเรื่องสีผิวเขาเลยพยายามจะยกเลิกคำว่า master and slave นะครับ เอาละผมใส่ไปนะครับ เพื่อจะบอกว่าให้มันอยู่ใน branch ที่ชื่อว่า main branch ก็คืออารมณ์เหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกไง เป็นเวอร์ชั่นหลักแล้วกันนะครับ branch เป็นการกำหนดว่านี่คือเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งนะที่ main นี่คือเหมือนเวอร์ชันหลักนะครับ เอาล่ะ ก็ใส่ไปก่อนแล้วนะเนี่ยจะเป็นการระบุว่าไอ้โฟลเดอร์เนี่ยนะครับมันจะไปลิงก์นะครับไอ้โฟลเดอร์ที่ปัจจุบันเนี่ยจะไปลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์ของ Git Hub ตัวไหน ก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็น URL ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเราจะแชร์คนอื่นเนี่ยนะครับเราก็สามารถก๊อปลิงก์เนี่ยให้กับคนอื่นได้เลย เขาก็สามารถที่ทำการดาวน์โหลด Source Code ของเรามาได้เลยนะครับ ซึ่งจริงก็คือด้านบนนะครับ ผมก็จะทำการก๊อปตรงนี้นะครับ มาใส่ พอดีผมรีโมทด้วยนะครับเครื่องจะช้าๆหนึ่ง ก็จะมาที่นี่นะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ enter ตอนนี้ก็จะเป็นการกำหนดแล้วว่าไอ้โฟลเดอร์เนี่ยลิงก์กับเจ้าตัวเขาเรียกว่า URL นี้นะครับเขาเรียกว่า git remote add origin ดังนั้นเราก็เหลืออย่างเดียวคือทำการอัปโหลดขึ้นไป ซึ่งใน Git เนี่ยในการอัปโหลดเราเรียกว่า git push นะครับ อันนี้ก็คือการอัปโหลดขึ้นไปนะครับคร่าวๆนะครับผมไม่เจาะลึก ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมมีYouTube สอนเรื่อง Git อยู่แล้วนะครับ แต่นี่แบบเผื่อเร่งด่วนแล้วกันว่าจะนำขึ้นยังไง Enter ครับ กระบวนการนี้มันจะเริ่มทำการเอา Source Code เนี่ยของเราเนี่ยขึ้นไป ซึ่งถ้ามีใครลงพวกซอฟต์แวร์ พวก GitHub อะไรพวกนี้อยู่มันอาจจะเด้งอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้คุณทำการใส่ username password อะไรพวกนี้นะครับ หรือทำการ sign in นะครับ ในกรณีเนี้ยผมก็จะทำการ กดนะครับ sign in เข้าไป ผมก็จะขอเข้าเด้งเว็บไซต์ ผมก็ทำการ เขาเรียกว่า authorize มันนะครับ แล้วก็ใส่ username password ผมเข้าไป ไม่รู้ใส่ถูกป่ะนะครับ เมื่อกี้นี้เหมือนจะพิมพ์ผิดแป๊บนึงนะครับ ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว authorize แล้ว แล้วก็กลับมาที่เจ้าตัวหน้านี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเห็นว่าอัปโหลดเสร็จแล้ว คราวนี้อัปโหลดเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็จะกลับมาที่หน้าเว็บ ในตรงนี้ ให้เราทำการลอง refresh ตรงนี้ดูนะครับ ก็คือผ่านเราอยู่อย่างนี้นะ พอ refresh ปุ๊บคุณเห็นว่าไฟล์ที่คุณเพิ่งทำการ submit เนี่ย มันปรากฏขึ้นมาตรงนี้แล้ว คุณสามารถดูไฟล์เลย โอเคไหมนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะลองเพิ่มไฟล์สักไฟล์หนึ่งขึ้นไปหรือทำการแก้ไข เราจะลองแก้ไขกันดูนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไง แล้วก็กลับมาที่ VS Code เช่น ผมเปลี่ยนจากคำว่า hello world ธรรมดาเป็น hello world 1 โอเคไหมครับ ดังนั้นผมต้องการจะบอกว่า เฮ้ย ในเคสเนี่ยผมมีไฟล์ที่เปลี่ยนนะ เราสามารถพิมพ์นี้ได้ครับ git นะครับ add dot แล้วก็ and add เนี่ยเพื่อจะบอกว่าให้มันทำการ commit ไปเลยนะ git commit m ผมส่วนมากผมจะ commit ง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เป็น 1 2 4 แล้วกัน แล้วก็ and นะก็ git push อันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าให้ทำการ add รายชื่อไฟล์ทั้งหมดในนี้ที่มีอยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยเข้าไปในสารระบบว่าฉันต้องการจะนำขึ้นนะ และ and and นี่คือและนะครับ แล้วก็ทำการ save มันด้วยบน local ก่อน ก่อนจะนำขึ้น ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ต้องทำตาม sequence นะครับ คือ add ก่อน commit แล้วก็ค่อย push นะครับ add เนี่ยเพื่อทำการเช็คว่ามีไฟล์บางอย่างหรือโฟลเดอร์บางอย่างเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดในกรณีเขาเรียกว่า ไม่มีการเพิ่มไม่มีอะไรเลยเนี่ยบางทีเราก็สามารถคอมเมนต์อย่างเดียวได้ครับ เอาล่ะผมจะ enter นะครับ คราวนี้ก็โปรดสังเกตนะครับว่าพองี้เสร็จปุ๊บเรากลับมาที่หน้าเว็บ เราทำการ refresh นะครับ เราจะเห็นว่าเห็นไหมมันเปลี่ยนไปละ คราวนี้ผมจะลองทำการเพิ่มไฟล์ดูนะครับว่าเพิ่มไฟล์ได้ไหมนะครับ ผมก็จะทำการลองตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็โคลน อาจจะเป็นคำว่า readme นะครับ .txt แล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่า www.codemobiles เข้าไป นะครับ ผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ด้วยกันนะครับ เช่น ตัว data อะไรกัน แล้วก็ใน data อาจจะมีตัวที่ชื่อว่า data.json แล้วกัน แล้วก็ใส่ง่ายๆนะครับ เช่น title นะครับ แล้วก็เป็นคำว่าเล็กแล้วกันง่ายๆ เอาล่ะ ผมมีประมาณนี้นะ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ผมมาที่ root แล้วก็ทำการใช้คำสั่งเดิมเข้าไป แต่คอมเมนต์เนี่ยเราจะแก้มันตรงกับเราก็ได้ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะขึ้นมา 2 ไฟล์นะครับ แล้วก็รอมันอัปโหลดจนเสร็จ โอเคไหมจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูกันนะ ที่ฝั่งนี้เราพอเรา refresh นะครับ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ในกรณีเนี่ย เดี๋ยวไฟล์มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ กด refresh ดู เห็นไหมโฟลเดอร์อะไรต่างๆ เข้ามาหมดเลยนะครับ คราวนี้ในกรณีที่ เฮ้ย ไอชื่อเนี่ยมันไม่เท่นะ เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อไอตรงบริเวณเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงใช่ไหมครับ ก็เราสามารถมาที่ setting ครับ พอ setting เสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เราเปลี่ยนเจ้าตัว repository name เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ คราวนี้ถัดมาครับ สมมุติเราไม่ happy แล้ว เราต้องการจะลบมันทิ้งเลยแล้วสร้างใหม่ เราสามารถ scroll ที่ด้านล่างครับ แล้วก็เลือกคำว่า delete this repository นะครับ แล้วเราก็ทำการ copy ชื่อเนี่ยใส่เข้าไป แต่ว่าเราต้องมั่นใจนะครับว่าเราต้องการที่จะ delete จริงๆ จริงๆ เราสามารถซ่อนมันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราฟันธงเราอยากจะลบมันนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ชื่อให้มันถูกต้องนะครับเราก็สามารถกดตรงนี้เลยเพื่อทำการลบมันทิ้ง แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะซ่อนเราก็สามารถเพียงแค่เช็คนะครับ visibility หรือทำการ archive นะครับ ก็จะเป็นการซ่อน ผมจะไม่ลบนะครับ เอาละคราวนี้ถัดมาครับว่าสมมุติสร้างเป็นละอะไรเป็นละนะครับ เราจะแชร์เพื่อนเราเนี่ยนะครับ หรือจะลองทดสอบว่า เราจะให้ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นเนี่ยมันสามารถดาวน์โหลด Source Code เนี่ยมาใส่บนเครื่องเขาได้ไงถูกต้องไหม นะครับ เวลาคุณจะส่งมอบให้กับอาจารย์หรือให้กับใครเนี่ย คุณก็เพียงแค่มาที่ไอ้เจ้าตัว GitHub ของคุณนะครับ สมมุตินี่คือ GitHub ใช่ไหม พอคุณล็อกด้วย Account ของคุณเนี่ย นะครับ พอคุณล็อกด้วย Account ของคุณเนี่ย คุณอยากจะรู้ว่าคุณมี repository อยู่ที่ไหนมันอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ คุณกดมาตรงนี้ มันจะมีคำว่า your repository นั่นแหละ จากนั้นคุณก็เริ่มทำการมองหานะครับ ถ้าไม่เจอก็ search พอเจอเสร็จปุ๊บก็กดเข้าไป พอกดเสร็จปุ๊บเวลาจะแชร์แชร์ยังไงครับ วิธีการแชร์นะครับ ง่ายๆก็คือไปที่โค้ดแล้วก็ก๊อปเจ้าตัวลิงก์เนี่ย ถ้าคนไหนใช้ Git เป็นนะครับ ใช้ Git เป็น เขาจะรู้เลยว่าในเคสนี้เนี่ย พอได้ลิงก์นี้ทำยังไง คราวนี้ผมจะสมมติว่าใช้เป็นนะ ผมกดปุ๊บเพื่อทำการ Copy ผมจะทำการมองว่าผมอยากจะได้ไอตัว Source Code เนี่ยมา แล้วก็ได้มารันบนอีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้ผมจะจำลองเป็นเครื่อง Mac แล้วกัน จริงๆผมใช้เจ้าตัว AnyDesk Remote ไปที่เครื่อง Windows ตอนนี้ผมมาที่เครื่อง Mac ผมแล้วนะถ้าทีไม่ใช่เครื่องนี้ ขออนุญาตย่ออย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาที่เครื่อง Mac ผม อ่ะ คราวนี้ที่เครื่อง Mac ผมนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้คุณดูนะ ผมก็จะมาที่ Desktop แล้วกันง่ายๆเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ผมจะทำการขออนุญาต cd เข้า Desktop ก่อน โอเคไหมครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ Desktop ผมก็จะรกนิดหน่อยนะ ผมจะทำการพิมพ์คำว่า git แล้วก็ clone แล้วก็ใส่ URL ตะกี้เนี่ยที่ผมทำการก๊อปมาที่ paste ตะกี้เนี่ยที่เป็นไอคอนตะกี้เนี่ยนะครับคำว่า git clone เนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับไอ้เจ้าตัวโฟลเดอร์นั้นมานะครับก็คือพูดง่ายคอนเทนต์ทุกอย่างที่อยู่ใน repository หรือในโฟลเดอร์เนี่ยก็จะลงบนเครื่องดูนะครับผม enter ปึ้ง สิ่งที่มันทำก็คือมันจะทำการดาวน์โหลดมา ดังนั้นผมก็คาดหวังว่าที่โฟลเดอร์นะครับ desktop ผมเนี่ยเห็นไหมก็จะมีไอ้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่านะครับ cm git submit demo แล้วก็มีไฟล์ทุกอย่างเลย ซึ่งเวลาที่ใครอีกฝั่งหนึ่งทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราอยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นภาพถึงการเปลี่ยนแปลงว่าไอ้ source code มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นผมอาจจะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับไอ้คำว่า hello world จาก 1 เป็น 2 ใช่ไหมผมก็ง่ายๆครับ ผมก็เพียงแค่จำลองมาบอกว่าเอ้ยไปที่เจ้าตัว AnyDesk ก่อนละกันนะครับผมจะจำลองว่าผมเนี่ยผมรีโมทไปที่ Windows นะ ผมก็จะทำการจำลองว่าผมจะทำการแก้ไข อันนี้ก็จะเป็น hello world 2 นะครับ แล้วผมก็ทำการเซฟเข้าไปเหมือนเดิมมันแหละนะครับ ง่ายๆ จากนั้นผมก็จะบอกกับเพื่อนผมว่า เฮ้ยนะครับผมมีการแก้ไข source code นะ ช่วยทำการอัปเดตด้วย เขาก็เพียงแค่ทำการมาที่เขาเรียกว่าโฟลเดอร์นะครับที่เรา git clone มาคำว่ามาก็คือในเคสนี้เนี่ยสมมติผมอยู่ในเดสก์ท็อปแล้วที่ผมโคลนโฟลเดอร์นี้ ผมก็จะเป็นต้อง cd เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับก็ cm นะครับที่ชื่อว่า git นะครับ submit ผมต้อง cd มาที่นี่ก่อนอันนั้นผมก็ต้องพิมพ์คำว่า git แล้วก็ pull git pull ก็จะเป็นการเหมือนกับดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดมา แต่ว่ามันต้อง based on ที่ว่าเราตัวคนที่อยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยไม่มีไฟล์อะไรที่แก้ไขอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ยรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับท้ายคลิปแล้วกันว่าผมมีสอนเรื่อง Git ไว้ที่ไหนนะครับปุ๊บก็ pull พอ pull เนี่ยก็เป็นการดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมา ก็มาดูว่าจริงไหม เห็นไหมก็จะเป็น Hello World 2 ละ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ Git แบบเขาเรียกว่า พื้นฐานมากนะครับ โอเคไหม จริงๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาดูจากในนี้ได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยมันมาไหมนะครับเนี่ย นะเราสามารถลงซอฟต์แวร์เช่นOcto 3 นะฮะมันจะสามารถ browse ได้เลยบนเบราว์แล้วก็เป็นบนเบราว์เซอร์ก็ดูได้นะครับโอเคไหม เอาล่ะคราวนี้ถ้าเกิดใครอยากจะต่อยอดนะครับเฮ้ย อยากจะรู้ JIT แบบลึกมากกว่านี้ ผมก็ทำคลิปสอนไว้เตรียมเลยนะฮะในนี้ก็คือ CMDev นะครับแล้วก็ JIT ก็เนี่ยประมาณ 12 ตอนนะครับ ก็สามารถลองศึกษา step by step ได้ แต่ถ้าเกิดแบบต้องการแบบเร่งด่วนว่าเออฉันมีโฟลเดอร์อะไรเนี่ยเราต้องการจะแชร์ให้คนอื่นทำยังไงผ่าน GitHub ก็คลิปนี้น่าจะ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด subscribe นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ช่องของผมก็เพียงแค่เข้ามาเยี่ยมชมหลักสูตรของทาง codemobiles นะครับ หรือตัว ผลิตภัณฑ์อย่างเช่น POS POS นะครับ เผื่อใคร มีความสนใจในเกี่ยวกับเรื่องของระบบนะขายหน้าร้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ